สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ ก็วันนี้พิเศษประจำสัปดาห์นะคะ วันนี้ใบเตยจะมาเปิดไพ่เพื่อค้นหาเซอร์ไพรส์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงวันที่ 21 ถึงวันที่ 25 ตุลา 2568 นี้นะคะ ซึ่งก็เป็นช่วงที่มีวันสำคัญนะคะ วันสำคัญอย่างวันคล้ายพระราชสมภพของสมเด็จย่า มีเทศกาลกินเจ รวมถึงวันปิยมหาราชด้วยนะ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นสัปดาห์ที่น่าสนใจมากๆ ที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องของการดูดวงไม่ได้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ ช่วงเวลานี้ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานเราจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ และความลับบางอย่างเนี่ยอาจจะถูกเปิดเผย หรืออาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเข้ามาที่จะทำให้ชีวิตของคุณตื่นเต้นก็ได้นะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะใบเตยก็ยินดีต้อนรับคุณนะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านมารับคำทำนายดีๆนะคะ ใครที่ตื่นเช้าขนาดนี้นะคะ มาพิมพ์ 11 ให้หน่อยเร็ว ใครตื่นเช้าขนาดนี้มาพิมพ์ 111 ให้หน่อยเร็ว สัญญาณชัดไหมคะ เสียงชัดไหม ภาพชัดหรือเปล่านะคะ ก็ไพ่ยิปซีชุดนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาเปิดแบบ random pick นะคะสำหรับพลังงานของทุกท่านที่เข้า <laughs> มาดูคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานถึงเรื่องราวในชีวิตที่เราอยากจะรู้นะคะ หรือนึกถึงตัวเองในช่วงเวลา 6 วันนี้นะคะ เลือกไพ่นะคะในใจหรือว่า ขอให้ไพ่ที่ดีขึ้นมานะคะ อะไรประมาณนี้นะ ลองตั้งจิตอธิษฐานดูนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์ 11 นะคะ ใครที่ตื่นเช้าขนาดนี้รีบพิมพ์มารีบพิมพ์มานะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ ขอให้พลังงานแห่งจักรวาลและไพ่ยิปซีเปิดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่รับชมในคลิปนี้ไลฟ์สดนี้ในวันที่ 20 ถึง 25 ตุลาคมนี้นะคะ เปิดแบบใจจริงใจจริงนะคะ มามีใครแบบว่า โอ้ไม่มีใครคอมเมนต์เลยอ่ะ เศร้า เศร้ามากนะคะอ่ะโอเคมาดูกันเลยใบเตยเปิดไปเรื่อยๆนะใครที่เข้ามาย้อนหลังก็ฟังย้อนหลังได้เลยนะคะใบเตยมาไลฟ์เช้ามากนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ Big Picture นะคะ ภาพรวมในสัปดาห์นี้พลังงานหลักสัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมของคุณเป็นยังไง คุณสมบัติขอบคุณมาก ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง <laughs> เมนแรกเลยอ่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เห็นไหม จริงๆไพ่เขาก็ดีนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม เด็กถ้วย The Fool สนุกสนาน ว้าย อัศวินเหรียญนะคะอ่ะเดี๋ยวใบเตยจะเล่าให้ฟัง คนที่เข้ามาแล้วนะคะ นะ 21 ถึง 25 ตุลาคมนี้นะคะ พลังงานโดยรวมของคุณเนี่ย จะเต็มไปด้วย energy ของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะ อาจจะเป็นการตัดสินใจ เป็นสัปดาห์ที่โชคชะตาจะเข้ามามีบทบาทอย่างชัดเจน แต่เพื่อนๆเองจะต้องเป็นผู้เลือกว่าเราจะก้าวไปทางไหน อาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ หรือเราเองอาจจะถูกกระตุ้นให้หันกลับมาทบทวนความต้องการที่แท้จริงของตัวเองนะคะ มีโอกาสทองที่จะมาพร้อมโชคลาภปรากฏขึ้นแบบไม่คาดฝัน สิ่งเหล่านี้อาจจะนำมาซึ่งการตัดสินใจครั้งใหญ่ก็ได้นะคะ ไพ่ที่ได้มีไพ่เด็กถือถ้วย ไพ่ The Fool ไพ่สามถ้วย ไพ่อัศวินเหรียญ เห็นไหม ว่ามันแบบเป็นไพ่ที่ไม่ได้เป็นไพ่ในด้านลบเลย คุณจุติพร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมาเช็คเรื่องเซอร์ไพรส์กัน นะ เปิดมาเจอพลังงานวันนี้บอกเลยว่าดีมาก ดีมากๆ และมากๆมากๆมากๆนะคะ นะ ยอดเยี่ยมมากเลยสัปดาห์นี้เต็มไปด้วยความสุข นะคะ เต็มไปด้วยความสุข เพราะว่า The Fool จะนำเราไปสู่การเฉลิมฉลองอันชื่นมื่นด้วย3ถ้วยนะคะ และจะมีผลตอบแทนที่เราจับต้องได้เนี่ยอัศวินเหรียญรออยู่นี่อันนี้มาฟังเซอร์ไพรส์กันนะคะ ที่มันไม่คาดคิด คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของแรงกระตุ้น ให้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อย่างกระทันหันสนุกสนาน ซึ่งมันจะนำไปสู่การเฉลิมฉลองหรือการรวมตัวกับเพื่อนกับครอบครัวอย่างมีความสุข จะมีการเดินทางที่เราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า นะคะ อาจจะไปงานปาร์ตี้งานเลี้ยงงานมงคลในช่วงวันหยุดยาวนี้ เซอร์ไพรส์นี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีอิสระ คุณปลดปล่อยความเครียดได้ ไม่เคยทันน้องไลฟ์เลยสงสัยพี่ต้องรับเซอร์ไพรส์จริงๆ อุ้ยเลิศมาก นี่แหละค่ะกำลังมาแล้ว เด็กถือถ้วย เป็นเซอร์ไพรส์ด้านอารมณ์และแรงบันดาลใจ คุณจะได้รับข่าวสารที่นุ่มนวลคำเชิญที่น่าประหลาดใจ การแสดงความรู้สึกที่ทำให้คุณตื่นเต้น เป็นคำสารภาพความรู้สึกจากใครบางคนที่คุณไม่คาดคิดก็ได้ ไม่คิดว่าเขาจะกล้าพูด หรือเป็นข้อเสนอทางความคิดสร้างสรรค์ที่เราอาจจะรับมันไว้ มีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาอย่างฉับพลันเต็มไปด้วยความฝันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ จุดประกายจินตนาการของเรานะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินนะใครมาแล้วนะคะ เรื่องของการเงิน นะ ความมั่นคงที่มันจับต้องได้ นะคะ มันอาจจะเป็นความก้าวหน้าที่ช้าแต่มันมั่นคง นะคะ ในบริบทของคำว่าเซอร์ไพรส์ของใบเตยก็คือการมาถึงของผลตอบแทนช้าแต่ชัวร์ เงินก้อนที่คุณรอคอยมานานอาจจะถูกโอนเข้าบัญชี การได้รับการอนุมัติสินเชื่อ การลงทุนในช่วงนี้มาแบบไม่คาดคิด คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่มั่นคงในระยะยาว หรือมีคนยื่นโอกาสทางธุรกิจที่ให้ผลตอบแทนที่แน่นอนและน่าเชื่อถือ ความตื่นเต้นทั้งหมดในสัปดาห์นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องสนุกสนาน แต่มันตอกย้ำว่ามีความมั่นคงทางการเงินด้วย ดีไหม ดีไหมคะ ใครที่เข้ามาทันดีไหม สัปดาห์นี้เนี่ยขอให้คุณกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเลนะคะ นะ ถ้ามีข้อเสนอหรือคำเชิญใดๆเปิดใจรับเอาไว้ อย่าปฏิเสธมันนะคะ แม่หมอลืมแชร์ ไลฟ์ตัวเอง อย่าปฏิเสธมัน นะ เพราะมันกำลังจะแบบว่านำพาเราไปในที่ที่มันดีอ่ะมีความสุขสนุกสนาน มันไม่ใช่แค่เรื่องผิวเผิน แต่มันจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม ความมั่นคงในชีวิตของเรา ความสนุกสนานในการเดินทางครั้งใหม่ คุณอนุสรณ์สวัสดีครับ แฟนหนีไม่กลับไม่เป็นไรค่ะ เพราะจักรวาลเขาจัดสรรมาแล้ว ถ้าเขาจะไม่รักเรา เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลดคุณค่าของตัวเองตามคนที่เขาไม่รักเราเนาะ นะ รักที่ดีคือรักตัวเองนะคะ โอเคไหม นะใครอยากดูดวงส่วนตัวช่วงนี้โปรโมชั่นบุฟเฟ่ครอบจักรวาลเปิดอยู่ตามกำลังทรัพย์มาเจาะลึกดวงชะตาพิเศษได้เลย ไม่จำกัดค่าครูไม่มีขั้นต่ำเท่าไหร่แม่หมอดูให้เหมือนกัน นะคะดูครบทุกด้านงานเงินความรัก3เดือนส่งท้ายปีนี้ นะคะคำแนะนำพิเศษที่คุณจะได้รับรีบมาจองโปรนี้แบบด่วนๆนะคะและใครจะทำบุญ โรงทานนะคะประจำเดือนนี้รีบจองมาเลย ทำกี่ชุดก็ได้ตามกำลังทรัพย์ก็ได้หรือน้อมใจโมทนาสาธุบุญด้วยกันก็ได้ ไม่มีปัญหานะคะโอเคไหมขอคำแนะนำซิก่อนจะลงไลฟ์นะคะ ก่อนจะลงไลฟ์ก่อนจะลงไลฟ์ เห็นไหม10ถ้วยก็เป็นสัญญาณว่าเราจะมีความสุขคือไพ่ยิปซีอ่ะ บอกเลยว่าเป็นไพ่ที่ เขามีความแม่นในตัวอยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรเยอะการเงินไม่ค่อยดีค่อยๆปรับ มันอยู่ที่พลังงานของเรานะทุกอย่างเลยนะคะงานเงินหรืออะไรก็ตามในชีวิตของเราถ้าใจเรามันไม่ดีใจเสียใจมันคิดแต่เรื่องลบหรือว่าเรากังวลมากเกินไปมันก็ไม่ได้ทำให้พลังงานเราดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราไปปรับพลังงานของเราให้ดีเราจะดึงโชคเข้ามาใช้เวลากับครอบครัวให้มีความสุข นะคะขอบคุณทุกอย่างที่มีในชีวิต เงินไม่ว่าจะ1บาท2บาท3บาท 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาทที่มีในชีวิตจงขอบคุณจงซาบซึ้งใจ นะเดี๋ยวเราอันนี้ใบเตยจะพาพูดก่อนลงไลฟ์นะ โอเคไหม อันนี้ฝึกปรับคลื่นนะคะ ฝึกปรับคลื่นพลังชีวิตเพื่อดึงดูดโชคลาภและการเงิน ฝึกขอบคุณ เดี๋ยวเราจะมาฝึกกันนะคะ ใครที่พลังงานตก ใครที่เปิดมาเจอคลิปนี้พอดีแสดงว่ามีสัญญาณบางอย่าง ดึงให้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ต้องบอกว่าหลักการสำคัญของการยกระดับความรู้สึกของเราเนี่ย อยู่ในคลื่นความถี่สูง High Vibration เพื่อให้เราจูนเข้ากับโชคดีที่จะมาถึง ขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ เทคนิคนะ การรู้สึกว่าเราได้รับแล้ว ฝึกความรู้สึกแทนที่จะรู้สึกว่าอยากได้โชคลาภให้เปลี่ยนเป็นรู้สึกว่าเราได้รับโชคลาภนั้นมาแล้วนะคะ หากเราต้องการเงินก้อนนะคะ ให้เราหลับตาและรู้สึกถึงความสบายใจ ความมั่นคง ความสุขที่จะเกิดขึ้น เมื่อเรามีเงินก้อนนั้นอยู่ในมือแล้ว ไม่ใช่ความรู้สึกขาดแคลนหรือว่าความกังวลนะคะ สั่งจิตนะคะ affirmation พูดซ้ำๆทุกเช้าหรือก่อนนอน เช่น ฉันเป็นคนโชคดี เงินทองไหลมาหาฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ฉันพร้อมเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตของฉัน อะไรประมาณนี้ หยุดบ่น หยุดดูดพลังไม่ดีนะคะชำระล้างพลังงานลบซะ โชคลาภไม่ชอบคลื่นพลังงานลบ ถ้าเราเผลอบ่นนินทาดูข่าวร้าย เสพเนื้อหาที่ไม่สร้างสรรค์มากเกินไปนะ รีบเปลี่ยน เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้คลื่นพลังงานของคุณตกต่ำ ให้อภัย ปลดปล่อยความขุ่นเคืองในใจต่ออดีตหรือต่อบุคคล ความโกรธและความเสียใจคือคลื่นความถี่ต่ำที่ขัดขวางโชคลาภของคุณ การลงมือทำที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานนะคะ อันนี้ใบเตยพูดยาวนิดนึงนะ ใครมาทันก็ลองใช้ทริคของใบเตยไปปรับเอานะคะ สร้างบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองนะคะจัดบ้านให้สะอาดสะอ้าน แต่งด้วยดอกไม้นะคะ นัดเจอเพื่อนสนิทพูดคุยเรื่องดีๆ ไปร่วมงานเลี้ยงงานกิจกรรมสังคมนะคะนะทำตัวให้ร่าเริงเหมือนจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นน่ะนะเป็นการดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามานะคะใบเตยแค่เห็นไฟเขียวใบเตยก็ดีด้าแล้วนะฉันโชคดีแน่ๆวันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กล้าที่จะเริ่มต้นนะคะ ถ้ามีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมา หรือมีโอกาสเข้ามาต้องกล้าเริ่มต้นนะคะกล้าเสี่ยงเล็กน้อยนะคะนะอันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่มันนำพาการเริ่มต้นใหม่เข้ามาโฟกัสเรื่องความมั่นคง ให้ความสำคัญกับวินัย เรื่องโชคลาภนะคะ ลงมือปฏิบัตินะ เช่นจัดการเงินของเราจัดระเบียบการเงินเล็กน้อย ทบทวนบัญชีรายรับรายจ่าย เคลียร์โต๊ะทำงานให้เรียบร้อย แสดงถึงความพร้อมว่าเราจะได้รับเงินก้อนใหม่นะทำหน้าที่การงานให้ดีที่สุดด้วยความตั้งใจนะคะ ในสัปดาห์นี้นะอันนี้วิธีที่ใบเตย หยิบมานะ แล้วก็สุดท้ายใช้คลื่นความถี่ภายนอกนะคะนะเสียงบำบัดเปิดเพลงที่มีคลื่นความถี่ที่เชื่อว่าจะช่วยในการดึงดูดความมั่นคง เช่นคลื่นความถี่ 528 ไป search นะ search นะ 528 417 ในขณะที่เราทำงานหรือทำสมาธินะคะ อาจจะนั่งสมาธิวันละ 5-10 นาที เน้นภาพความสำเร็จ เห็นภาพตัวเองได้รับโชคลาภแบบมหัศจรรย์มีความสุขนะคะ และนี่ก็คือโชคลาภในช่วง 21 ถึง 25 ตุลาที่จะมาจากการผสมผสานระหว่างความร่าเริง เบิกบาน ความกล้าหาญในการเริ่มต้นที่จะถูกหนุนด้วยการลงมือทำอย่างมั่นคง จงปรับคลื่นความถี่ของตัวของคุณเองให้เป็นคลื่นแห่งความสุข ความรู้สึกว่าฉันคู่ควรเพื่อจะดึงดูดความโชคดีนั้นเข้ามาอย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่ใบเตยจะมาแชร์ทริคดีๆให้กับคุณนะคะ วันนี้แม่หมอลงไลฟ์แล้วนะ หวังว่าทริคในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ ใครจะดูดวงรีบจองคิวเข้ามาเปิดอยู่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พิมพ์ 7575 รับคำทำนายดีๆนะคะ